สบายดีสบายดีท่านผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามในซองของพวกเขาเนาะบา mm. ได้พบกันดนเนาะเมื่อนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปเดอ้อหลายมือหลายวันแล้วที่บบได้มาถ่ายคลิปทําเมนูอาหารให้ท่านผู้ชมเบิรงเนาะมาเบิรงเมื่อนี้พวกเขาสีเฮ็ดอย่างกินเนาะแล้วกันที่เป็นเมนูอันใดมาเบิรงน้ากันเนาะเมื่อนี้เขาจะแกงน้ำไม้เดอ้อท่านผู้ชมเป็นอาหารลาวที่ว่าแซ่บหลายเนาะ อันนี้แม่นเครื่องที่เกียมจะแกงน้ำไม้เนาะอันนี้จะมีเฮ็ดเนาะเฮ็ดหูหนูแล้วก็เฮ็ดนางลมแล้วก็บ้านเฮาเอิญหมักอื้อหรือว่าทางอพี่น้องฝั่งไทยเอิญหมักฟักเนาะฟักทองเขาเกียมไว้เนาะต่อมาตัวนี้แม่นดุกหมูนะทานผู้สมแกงน้ำไม้เขาหมักใส่ดุกหมูแลาวมันค่อยแซ่บแซบเนาะและนี่คือมันจะมีหมากบวบเนาะแล้วก็ดอกหมักอื้อเนาะ ที่เขาเกี่ยวไว้เนาะและนี่คือหน่อไม้เนาะหน่อไม้ที่ต้มเกี่ยวไว้แล้วเกี่ยมจะแก่งนะท่านผู้ชมอันนี้มันหน่อไม้เด้อเ่อบอกว่าเป็นหน่อเรียงน้องเนาะอันนี้มันน้ำใบยานางที่ปั่นและกระตองไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเขาจะมาเทลงไปในหมอ้อถ้าผู้ที่เห็นจะหู้ว่าเขียวหลายเขียวดีเนาะเพราะว่าเขาสังเกตได้จากความขุ่นของน้ำใบยานางเนาะอันนี้เขาจะจงไวน้นอยนึงไม่ใส่ตอนกับข่าเบื่ออีกนอยนึงเนาะ พี่เขาก็มาเปิดหมอ้อรอท่าให้มันฮ้อนขึ้นมาให้หมอ้อคดหรือว่าหม้อเดือดดีเนาะพวกเขาจะมาใส่ดุกหมูลงไปหลังจากที่พวกเขารอท่าเพื่อให้หมอ้อคดเราทานผชมผามาตํขาข้าวเบือแล้วก็มักเพชดเพื่อรอให้หม้อเขาคดขึ้นมาเนาะแฉลบเพลดลงไปกับข้าวเบือนี่เาเกลี่ยมจะตําในโรกเนาะนีใ่ใส่ประมาณนี้เพ็ดนอยนึงค่อยแซ่บเนาะใส่ลงไปอีก ยังเคยแซ่บนะท่านผู้ชมนี่เขาก็ามาตำข้าวเบือแล้วกะหมักเผ็ดให้เข้ากันรอทาม้อห่อปดเนะาะท่านผู้ชมคืออยากแกงน้ำไม้เนาะหมเข้าจะเอาไว้แล้วหนึ่งหมอ้อจะแกงน้ำไม้ชัดแซ่บกลิ่นวันนี้ท่านผู้ชมแล้วมาเด้อมาลองกลิ่นลองซีมเลยว่าลองใส่สูตรน,นี่แกงลองเบิ่งเด้อว,ว่าสีแซ่บสำหไหนเนาะแ,แต่ว่าตอนนี้บ่ทันจบคลิปเถื่อนให้ไปเที่ยละขั้นตอนให้ท่านผู้ชมเบิง่ง หลังจากที่เราเราทาให้ม้งฟดดีเนาะตอนนี้มันฟวดดีน,นี่แานู้สมมันจะเป็นอะไรเนาะอ,อันนี้เป็นกระดูกหมูที่เกี่ยมไเ้เยด้กระดูกหมูเนาะเขาใส่ลงไปแล้ต้มสะกอนให้ดูหมูมันออกน้ำหนัวเลยว่าเปื่อยมาหน่อยนึงเนาะประมาณนี้จาน้นเาจะไปใส่ส่วนผสม หลังจากที่เนาะเขาใส่ข้าวเบือใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมต่อมาแม่เขาใส่ปลาแดกเนาะเขาใส่ปลาแดกขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่ามันอยู่ในฮืนมีคนบวกกินปลาแดกก็เลยมาใส่ปลาแดกขั้นตอนสุดท้ายเนาะนี่ตอนนี้แกงน้องไม้ของคุณนได้ที่กินหอมได้ที่เป็นตัแซบหลายเด้ออันนี้แม่กาลังเอาปลาแดกใส่เนาะ กระแดกกระประแด,ก,ก,ะดกสวนมอนแซบๆส,ส,สำหรับแกงกระไม้นี่เส้อใจได้เลยเนาะนี่ใส่กระแดกไปแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะมาใส่ผักขนยงเนาะพันู้สมนี่คือผักขนยงนาเดอ้อที่เมื่อวานนี้ไปเก็บมาจากท่งให้ทงนาสดๆดเลยนี่เป็นผักขนยงเนาะอ่อนๆเลยใส่ลงไปอืม ใส่พักขนันแยเขาจะซีมรสเนาะบ่พพอไดเขาจะได้เติมในเวลานี้กินหอมปลาแดกและพักขนันแยงเข้ากันแห้งหิวเข้ากับเก่าโด,ดยฐานผู้สม <c oughs> เดี๋ยวเขาจะซีมรสนะตอนนี้ใส่อะขนันยังไปแล้วยังบ่หนัวเนาะเดี๋ยวเฮาจะใส่เครื่องปรุงที่เป็นส่วนผสมมาแทน ผงคะนของงอนา,อา,า,าสุรดาะเขาจะใส่นี้เนาะเ้ือปรุงอาหารเจป,ประมาณไปหนึ่งบวงเพราะว่าแกงมันหลายใส่เข้าไปหนึ่งบวงเนาะอืตอนนี้ค่ะคะแนงก็ออกกินหอมหลายแล้วมา,นนมา่นี้ก็มาซีมอีกเท่านึงเนาะว่ามันซีได้รดเลยไงอืม ตอนนี้รสชาติของพวกเขาดีขึ้นมาทันทีทันใดเนานะแซ่บเลยท่านผู้สมเมื่อกี้นี้เพียงระบนหัวเนาะแต่ตอนนี้นี่พอดีเลยรสชาติได้ดีหลายเนาะนี่คือแกงน้ำไม้เดอ้อที่ว่าหลายหลายคนก็คือสิมากเนาะพวกเขากำมกักคือกันเนาะขาดโดนโบได้สำหรับแกงน้ำไม้ต้องได้แกงกินอยู่เรื่อยมาถึงนี่คลิปแกงน้ำไม้ของพวกเขาก็คือว่าสําเร็จเสร็จสินนะ้นเนาะพบกันใหม่ในะคลิปต่อไปสิเป็นเมนูอันใดน,นั้น ช่วยทาเบิงเนาะในคลิปต่อไปแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยเลยคลิปแกงน้องไม้ขอบใจหลายๆ